ทางวิทยาศาสตร์เพียบเลยครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะถามอะไรกันบ้างครับ
สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ครับคือ
ขวดรูปชมพู่
ขวดรูปชมพู่นะครับวันนี้จะใช้หลอดรูปชมพู่เนี่ยนะครับทำการทดลองเช่นเดียวกันครับแต่ว่าจะเป็นการทดลอง เกี่ยวกับน้ำที่เดือดๆครับ
นี่เลยครับเจ้าอุปกรณ์สำคัญในควิซเกมในวันนี้ เป็นขวดรูปชมพู่ที่เติมน้ำเอาไว้เลยครับ จะถามว่าอย่างไรไปฟังกันเลย
โจทย์ในวันนี้คือ นี่ครับถ้าเราต้มน้ำที่อยู่ในขวดรูปชมพู่นี้นะครับให้ความร้อนจนน้ำเดือดครับจากนั้นปิดจุกด้านบนนะครับตอนน้ำเดือดแล้วทำการพลิกครับ ให้ด้านบนขึ้นมาอยู่ด้านล่างด้านล่างขึ้นไปอยู่ด้านบนนะฮะพลิกแบบนี้ครับเอาด้านล่างขึ้นมาอยู่ด้านบนจากนั้นครับน้ำเดือดๆอยู่ข้างในพี่อ๊อฟจะเอาน้ำแข็งไปวางไว้ข้างบนครับจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไปครับ
ต้องงัดความรู้ด้านวิชาเคมีมาสู้กันแล้วล่ะครับซึ่งถ้าเรานำน้ำมาใส่ไว้ในขวดรูปชมพู่และก็ต้มให้น้ำเดือดแบบนี้ หลังจากนั้นก็นำจุกมาปิดเอาไว้ให้แน่นเลยแหละครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆทำการคว่ำขวดรูปชมพู่ลง สุดท้ายแล้วเอาน้ำแข็งมาวางไว้ตรงก้นขวด ดังภาพนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ลองไปฟังตัวเลือกกันเลยดีกว่าครับ
ข้อหนึ่งครับ น้ำที่อยู่ด้านในที่เดือดๆอยู่นะครับ มันจะเกิดเป็นน้ำวนเลยครับเกิดจากความเย็นของน้ำแข็งนะครับดูดทำให้น้ำข้างในเกิดการวนไปด้วยนะฮะหรือข้อ2ครับน้ำด้านในที่ระเหยขึ้นมาที่ค่อยๆระเหยขึ้นมานะครับที่มันอยู่ในขวดเนี่ยมันจะค่อยๆควบแน่นครับควบแน่นกันเป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะอยู่ตามขวดรูปชมพู่เลยหรือ3ครับ น้ำที่เดือดแล้วเราปิดฝาไว้ครับพอพลิกมาปุ๊บเอาน้ำแข็งวางไว้ น้ำที่อยู่อย่างนั้นจะกลับมาเดือดผุดๆๆอีกครั้งหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นเชิญประจำที่แล้วคิดครับ1 นาที
เอาละครับไม่รู้ว่าน้องๆจะตอบข้อไหนกัน มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้ง3ข้อเลยครับคุณผู้ชม มาดูวิธีการกันอีกครั้งดีกว่าครับ ซึ่งขั้นแรกเราจะทำการต้มน้ำที่อยู่ในขวดรูปชมพู่ให้เดือดนะครับ จากนั้นก็จะนำจุกมาปิดให้แน่น แล้วจากนั้นจึงค่อยๆพลิกกลับด้าน ให้ก้นขวดอยู่ด้านบน แล้วจึงนำน้ำแข็งมาวางไว้ที่ก้นขวด จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับระหว่างจะเกิดน้ำวน หรือว่าจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่รอบๆ และสุดท้ายน้ำจะกลับมาเดือดอีกครั้ง ลองมาดูคำตอบของน้องๆกันบ้างดีกว่าครับ
คำตอบที่ตอบคือเชิญครับ ข้อ1และข้อ2ครับเอาละครับตอนนี้ตอบไม่ตรงกันนะฮะ
แค่1 นาที
จุฬาภรณ์ชลบุรีบอกว่าจะเกิดน้ำวน เป็นยังไงฮะมันทำไมถึงคิดว่าจะเกิดน้ำวน
อุณหภูมิมันไม่เท่ากันนะคะ
มันอาจจะถ่ายเทความร้อนแล้วทำให้กระแสน้ำเคลื่อนที่ได้ค่ะ
ถ่ายเทความร้อนหมายถึงน้ำแข็งด้านบน
ค่ะ
ค่อยๆเอาความเย็นออกไป
ค่ะ
ความร้อนดูดเข้ามาในน้ำแข็งละลายไปเรื่อยๆ
แหมวิเคราะห์กันว่าจะเกิดน้ำวนขึ้นในขวดนะครับเพราะว่าความแตกต่างของอุณหภูมิก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับ
ก็ตอนแรกที่น้ำเดือดใช่ไหมคะมันก็ร้อนมากพอเอาน้ำแข็งที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าไปอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะทำให้เกิดน้ำแข็งรอบๆเพราะว่าอุณหภูมิลดลง
คิดยังไงครับ ครับ อุณหภูมิลดลง
เกิดการควบแน่น
ค่ะ
เกิดการควบแน่น
ใช่ครับ
แล้วมันไม่เป็นหยดน้ำเหรอมันเป็นน้ำแข็งเลยเหรอ
ก็
เป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยเหรอ
มันอยู่ข้างในอาจจะมีความดันหรืออะไรภายในอาจจะทำให้มันเกิดเป็นน้ำแข็งก็ได้ครับ
เอาละครับมีเหตุผลด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่รู้ว่าทีมไหนจะสามารถคว้า10คะแนนแรกนี้ไปก่อนหรือว่าอาจจะตอบผิดทั้งคู่มาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
มาดูพร้อมๆกันดีกว่าฮะมาเลยฮะโอ้มาลุ้นกันนะฮะตอนนี้น้ำเดือดไหมครับ
เดือดค่ะ
เดือดครับ
เดือดผุดๆเลยนะครับเดือดผุดๆเลยนะครับจะทำการปิดจุกนะครับแล้วก็ ซีลเลยครับ ดูครับ จับขวดบีกเกอร์ไว้นะครับปึ๊บล็อกไว้นะฮะ สุดท้ายครับนำน้ำแข็งไปวางไว้ครับจะเกิดอะไรขึ้นฮะน้ำจะวน หรือจะเกิดเกล็ดน้ำแข็งครับมาดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
น้ำวน
วนไหมฮะวนไหมครับวนไหมฮะเกิดอะไรฮะเกิดอะไรครับเกล็ดออกมาไหมฮะเกล็ดออกมาไหมฮะทำไมมันผุดๆครับทำไมมันผุดสรุปว่ามันเดือดอีกครั้งครับ
โอ้โหเกิดน้ำเดือดขึ้นอีกครั้งครับคุณผู้ชมแหมอย่างนี้ก็ทำให้ไม่มีทีมไหนที่สามารถคว้า10คะแนนไปได้มาดูกันอีกครั้งครับคุณผู้ชมหลังจากที่วางน้ำแข็งลงไปก็เกิดน้ำเดือดขึ้นอีกครั้งแบบนี้แหละครับแหมเดือดปุดๆเลยซะด้วยไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราลองมาฟังคำอธิบายจากดร.วรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวทรองผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกันครับ
ประเด็นแรกที่จะต้องเข้าใจกันก่อนก็คือคำว่าการเดือดเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับมันคือการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นไอขึ้นมาใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีค่าความดันค่าหนึ่งแล้วก็ค่าอุณหภูมิค่าหนึ่งที่ทำให้เกิดการเดือดได้อย่างเหมาะสมนะครับ
อย่างเช่นน้ำทั่วไปถ้าบอกว่าความดันบรรยากาศเราก็จะบอกว่าน้ำจะเดือดที่100
ครับ
องศา
นั่นคือ100 องศานะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่เรารู้ใช่ไหมครับถ้าเกิดเราขึ้นไปบนภูเขา
ครับ ฮะ
เราต้มน้ำเนี่ยน้ำเดือดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ มันก็อาจจะลดลง
ขึ้นไปบนอ๋อแสดงว่าถ้าเราไปต้มน้ำบนดอยอะไรต่างๆก็จะใช้อุณหภูมิน้อยกว่า100
ครับ
องศามันก็เดือดแล้ว
ครับผม นี่คือความพิเศษของสิ่งนี้นะครับ
ครับ
เรามาสังเกตว่าสิ่งที่เรามองเนี่ยคืออะไรบ้างจังหวะที่เราต้มน้ำจังหวะแรกใช่ไหมครับเราให้ความร้อนไปเราเห็นว่าอากาศเนี่ยมันเริ่มร้อนละ
ครับ
มันมีการเดือดเกิดขึ้นจะเห็นว่าไอน้ำเนี่ยออกมาจังหวะที่เราปิดฝาเนี่ยครับพอปิดปุ๊บตุ้มเข้าไปสิ่งที่เกิด
ปุดๆเลยนะ กักความร้อนไว้ข้างใน
มันมีความร้อนอยู่มวลอากาศเนี่ยก็ถูกผลักออกไปด้วยเพราะอากาศร้อนเนี่ยขยายตัวถูกปะครับพอเราคว่ำเข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยก็มีมวลอากาศค่อนข้างจะน้อยอยู่ พอเราใส่น้ำแข็งไปปุ๊บ ความเย็นทำให้เกิดความดันสูงขึ้นหรือลดลง ถ้าอุณหภูมิลดลง
อุณหภูมิลด ความดันลดลงตามไปด้วยความดันลดแล้วไงฮะ
ใช่ไหมครับ ความดันลดลงเนี่ยจะทำให้จุดเดือดเนี่ยลดลงตามไปด้วยนะครับมันจะมีลักษณะของความดันไอของน้ำนะครับที่เป็นอย่างเช่นถ้าความดันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
5% ของความดันบรรยากาศนะครับน้ำสามารถเดือดได้ที่อุณหภูมิห้อง
ฮะ อ๋อแสดงว่าตอนนี้ความดันในหลอดทดลองรูปชมพู่นี้น้อยมาก
นะครับ แล้วก็ น้อยมากครับมีเพียง
ถูกไหมฮะน้อยมากเพราะฉะนั้นน้ำอุณหภูมิที่ถึงแม้จะโดนความเย็นเข้าไปอุณหภูมิจะลดลงมากแค่ไหนแต่ก็ยังสามารถเดือดได้
ครับคำว่าเดือดนี่ก็คือการเปลี่ยนสถานะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการเปลี่ยนสถานะระหว่างของเหลวเนี่ยกลายเป็นไอเกิดขึ้น
อ๋อ ครับ
และนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับลักษณะของการเดือด
และนี่ก็คือคำอธิบายถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเดือดขึ้นอีกครั้งนั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิและความดันที่อยู่ภายใน โดยเราสามารถพบเห็นเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ ในชีวิตประจำวันด้วยครับ คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราต้มน้ำบนที่สูง เช่นบนภูเขานั้น ค่าอุณหภูมิของน้ำที่เท่ากัน การต้มน้ำบนที่สูงนั้นจะเดือดได้เร็วกว่าการต้มน้ำบนพื้นราบ นั่นก็เป็นเพราะว่าบนภูเขามีความดันอากาศที่น้อยกว่าบนพื้นราบ ก็จะส่งผลให้น้ำนี่เดือดได้เร็วกว่านั่นเองครับ